สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี มื้อนี้ยายจิก็จะมา ลงของคลิปของยายจิเด้อจ้า สูตรยายจิที่เรียนมาเด้อจ้าวันนี้ คลิปสุดท้ายแล้วจ้า เป็นจั่งใดน้อจ้า มีโชคกับยายจิอยู่บ่น้อ เลขติดบนร้อยสิบหน่วยยายจิเข้าเด้องวดนี้นะแล้วก็จับคู่ให้ก็เข้าเด้อจ้า ถึงแม้จะหลายคู่แต่กะก็ต้องกลับสินะจ้า ก็คือสิพอเหลืออยู่ดอกนะจ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้าว่ามันไปยังไงมายังไงเนาะจ้าไฟก็บ่ค่อยหุ่งพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยสว่างเนาะร้อยสิบหน่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ ซูนก็บ่ได้พี่น้อง มีแต่สิหล่นมีแต่สิตก มีแต่สิล้มพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ดี จะแม่นเนาะ ยายจิจะอธิบายให้ฟังเด้อจ้า ก็จะเป็นแบบนี้ ร้อยสิบหน่วยติดบนเนาะก็มาห้า ก็มาห้าเด้อจ้ะ ก็มาจับคู่ก็มาศูนย์ห้า ล่างสี่ตัว ห้ามาเป็นหลักร้อยเด้อจ้ะ เป็นร้อย หรือหน่วยล่างสี่ตัวเนาะจ้ะ ถ้าว่าจับคู่ใส่กับของอาจารย์สามอาจารย์กะ ถ้ามันยายจิเข่าเนาะ อาจารย์เพิ่นกะเข่าจั่งซี้นะ หลักเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง ก็เป็นผลพลอยได้ของ เอฟ ซี เนาะจ้ะ ล่างสี่ตัว เพราะว่าของยายจิก็ร้อยสิบหน่วยอยู่แล้วเด้อจ้ะ จ้า ยายจิขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิในเด้อจ้ะ ก่อนจะเบิ่งคลิปใหม่ที่ยายจิจะลงให้ของวันที่ยี่สิบห้าเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ให้เป็นแค่แนวทางด้วยจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ เป็นยังไงเนาะ ถ้าถูกก็ดีใจด้วยนะจ๊ะ บาง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บอกว่า หลายคู่หลายคู่ก็ไม่ต้องกลับเนาะบางทีมันก็เข้าตัวที่ยายจิเด่นให้เนาะ บางทีก็เข้าตัวรองแบบนี้นะพี่น้อง มันก็ เฮากะสิเป็น การันตีว่ารู้ เป๊ะๆมันก็บ่แม่นจ้ะเฮากะแค่ว่าของอาจารย์มาตัวไหนและชนกับตัวไหนและตัวไหนมามากที่สุด ยายจิก็จะ ขีด mark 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 ไว้ให้จังซี่นะจ้ะว่ามันจะไปยังไงมันจะมาตามนี้ไหม ถ้าไม่มาก็มาตัวรองถ้าไม่มาก็ไม่มาเลยแบบนี้นะพี่น้องเพราะฉะนั้น มันก็ แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของอาจารย์คนที่สอนมาและก็ของ เอฟ ซี ด้วยเนาะถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านะจ๊ะถ้าเข้าก็คือเข้าแต่ไม่ต้องกลับ หลายตัวกับสร้างพี่น้อง คอยมันเข้าเนาะแต่กี้ก็โอ้ยน่าสิ เขาบนให้ เอฟ ซี นำเนาะ แล้วถ้าคนที่เล่น หกตัวเนาะล่างหกตัวเพิ่นก็ได้ไปนำเด้อจ้ะอันนี้ก็ล่างหกตัว มาตัวเดียวนำเด้อจ้ะเพิ่นก็บอกว่า โชคดีไปแต่ถ้าคนเล่นสองสามอย่างนี่เพิ่นก็มีโชคได้สองเด้อจ้ะสองโชคเด้อจ้ะพี่น้องหมานสองหมานเลยวันนี้งวดนี้ จ้ะ เก็บแก่พระเจ้าด้วยจ้ายายจิตจะลงให้แล้วนะจ๊ะ ลาวพัฒนายี่สิบห้าสคหกแปด ยายจิ เลขเด่น ติดบน ติดบน เลขยายจิติดบน อ้าว เดี๋ยวดูของอาจารย์ก่อนนะ ติดบน ร้อย สิบ หน่วย เด่นเด้อจ้ะตัวเด่น ตัวเด่นยายจิได้ ยายจิกันนะ เด่นยายจิได้ ห้าเก้า เก้า ก็เด่น สี่กับแปด ได้สองตัวเด้อจ้ะ ชนในสูตรเด้อจ้ะชนสี่เด้อจ้ะ สูตรยายจิในชนสี่เด้อพี่น้อง ชนสี่นะจ๊ะ โอ้ยหมด เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ห้าสี่ ห้าแปด หนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งแปด แปดสี่ แปดแปด แม่นบ่พี่น้อง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดห้า เจ็ดห้า หนึ่งแปด แล้วของอวัน หนึ่งก็มาแล้วเนาะของอวันไม่เหมือนใครเนี่ยเอามาเป็นหลักไหมพี่น้อง พี่น้องเอาของเนี้ยเอาของอวันเขามาบอ อันนี้คือยายจีจะเอาเขามาโอ้ยเนาะจะหมุนไปไหนเธอจะหมุนไปไหนโทรศัพท์นะ กระดุกกระดิกติงเถอะเนาะพี่น้อง อันนี้เอาจังสี่เด้อจ้ะยายจีจะลอง ลองเอาอันนี้มาเด้อจ้ะพี่น้อง อาจารย์ไม่มีสองเนาะ ยายจีลองเอาเก้าเด้อจ้ะ เก้าสี่เก้าแปด เอามาเด้อจ้ะเอาของอวันเข้ามา เด้อจ้ะ เอ๊ะทำไมเขาจะหมุนแบบนี้นะเขาเป็นอะไร โทรศัพท์ยายจีเป็นอะไรเนี่ย เกี่ยวมันหวานเนี่ยพี่น้องเอ้ยหมุนไปหมุนมาหลาย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ จะแม่นขอยรำคาญเจ้ายายจีเอ้ยขอยรำคาญแท้เนาะพี่น้อง ยายจีเอ้ยยายจีเจ้าทำไม เป็นอย่างนี้อยู่ตลอด ยายจีเอ้ย ถ้าว่าเป็นจังซี่ก็บ่แม่นยายจีเนาะพี่น้องยายจีเด่นสี่กับแปดเด้อจ้ะชนสี่เด้อจ้ะ ชนสี่นะจ๊ะ ชนสี่จำสี่จะมาไหมสี่จะมาไหมท้ายเนาะ ก็จะมีเด้อจ้ะ เจ็ดสี่เจ็ดแปดเนาะจ้ะ ตัวรองเพิ่นกับแปดสี่แปดแปด แปดสี่แปดแปดเด้อจ้ะ เอ๊ะมันไปยังไง หนึ่งสี่หนึ่งแปด เอาแบบนี้ไหม ยายจิจะให้แค่นี้เด้อจ้ะ ไม่ไม่ต้องกลับเด้อจ้ะ ถูกก็ถูกไปเลยเด้อพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องว่าโอ๊ยขอจะกลับแต่มันหน่อยครูยายจิขอจะกลับก็แล้วแต่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วทีนี้เก้าสี่เก้าแปดห้าสี่ห้าแปดยายจิจะเป็นตัวรองเอาเนาะ จ้า ขอบคุณอาจารย์ที่สอนยายจิมานะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ และก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ๊ะที่เข้ามาดูจนจบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจินะจ๊ะให้แค่เป็นแนวทางด้วยจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสวัสดีจ้า